ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดูบัว วันนี้เราขอยืมรถเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราให้ดูทางก่อน นี่ นี่ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ อันนี้ดูก่อน
23ครับ
อะไรนะคะ
23
23 เดือน 9 ปี 2021 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันเลย
ตอนนี้
ถึงแล้ว
เรากำลังไปไหนครับ
เรากำลังจะเข้าสู่โซน Rabbit Zone
โห อากาศดีจังเลยวันนี้
เจเดนอยากลองนั่งเปล่า
นี่ข้างหน้าเราเป็นกระต่ายตรงนู้น
เรา จะบอกว่าที่เนี่ยอากาศฮอตมาก อะไรนะเจเดนว่าไงนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม
นอนริมน้ำเลย
น้ำได้ด้วยอ่ะ
ใช่ ชิลเลย เป็นไงฮะ
อากาศกำลังดีค่ะ
ดีที่ไม่ตาย
ใช่
มันตัวนี้ไม่หิวอ่ะ
อะไรลูก
มัน
อ่ะเดี๋ยวนี้จะพาไปดู ข้างๆอย่างเงี้ย
อืม
แป๊บนึงนะ
ข้างไหนข้างไหน
ข้างนี้ข้างใต้เนี่ย
มันมากอ่ะ
อ๋อ ข้างใต้ที่เรานั่งอยู่เหรอ
ใช่ ดูข้างใต้ มีอยู่เห็นปะมีตอนอยู่เห็นปะ
นี่เขาก็มานอนกับเราเนี่ย ข้างใต้เนี่ย
เฮ้ยอาปาก
นอนเต็มเลย
อ๋อลูกชายฉันกินแครอทแล้ว จริงเหรอ หิวแล้วใช่ไหม ดูดิ เจนต้ากินแครอทคือเรากำลังตอนนี้เรากำลังจะไปสู่โซนกวางกันแล้วนะคะ
ปลาตรงนี้
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เจเดนไม่
โห เรามาอยู่ตรงเป็ดกันแล้ว
บอม <laughs> ตอนนี้เจเรนกลัวชิงช่องครับ
โอ้โหเอาไงดีเติมน้ำให้เป็ดดีไหมเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวพาไป
ไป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 
นู่นอยู่ในนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นฮะ
ไปไปไป ตอนนี้เร
เป็นไงคะ
ากำลังจะไปที่ ร้านอาหารนะคะ
ที่
เป็นดูบัว
โอ้โหตั้นนี่เหงื่อโซกเลยเนี่ย
คาเฟ่
พี่นิกก็เหงื่อเห็นมั้ง
เห็นตันปะ
ดูดิ
ตันตัวนี้เดียวสรุปแล้วตันอายุประมาณขวบกว่าเองพี่บอม
ขวดกว่า
คือตรงเนี้ย
เนี่ยเข้านี่เลยเนี่ยเอาเข้าข้างหน้าดีกว่าอ่ะ
เฮ้ยเหรอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จ้ะ ได้เนี่ยมาสิมา
เนี่ยแหละทางเข้า
ได้มาสิ ถ้า
ต้องคะ นี่ดูเขาน่ารักปะ
โอ้โหโอ้ตั้นเดินใหญ่เลย
จ้ะ
โอ้ไก่ชัวร์เลยเนี่ยถ้าขันอย่างเงี้ยไก่แน่นอน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวนะ
นี่จะขันไก่ตัวนี้เลยเนี่ย
จะเล่นเทใส่ถาดสินี่เทใส่ผมเขาแล้วเขาจะกินยังไงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาลุยลุย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว มันก็
ตั้นมา
อาบน้ำอ่ะเดี๋ยวเรามือมันก็โดด
ไก่แล้วก็ไก่ก็ให้ไก่อาบน้ำอะครับ
จริงอ่ะ
เออพูดถูก
เทเลยเทเลยครับ
มีเหตุผลใช่ไหมครับ
เพลงไหนนะ
เทตรงกลางเลยเอาเลยลุยโอเค
โอ
เลอะ
เค
ลอง ต่อ
เอามาน้ำบอมกินให้
อันนี้สองตัว
วันนี้มาเป็น พี่เลี้ยงเด็กเลย
จะอยากไปกินน้ำแล้วจะอยากไปกินน้ำแล้ว
โอ้ย นกนี่ตามตัว
เอ้
เลี้ยงมา
ยน่ารักจังเลยตั้น
เวลาตั้นเขาเดินได้แค่นี้
ใช่
แค่นี้
รสชาติเป็นยังไงครับตั้นครับ
กินเสร็จแล้วไม่คุยแล้ววางดีกว่า
นะขอกินหน่อยได้ไหมครับ เออเอาไปวางเสร็จเองได้เหรอครับ น่ารักจังเลยครับคนเนี้ย
อ๋อเขายังพูดไม่ค่อยได้นะนี่เนาะ
อ๋อ ใช่ครับเอากินอีกหน่อย
นะ คิดขึ้นได้ยังไม่ค่อยอิ่มเลยตอมเตยต่อยหน่อย
อู้ยา อ่ะไปส่องเลยเอาไปส่องลุงบอมเลยอันนี้เจเดนนะคะอ่ะไปเลยไปส่องเจนบ้านกับลุงบอม
ไหน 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 อย่า
แล้วก็เอา มาการอง ราสเบอร์รี่
เห็นอะไรอีกไหมอะ
โอ้โอ ข้างในก็มองเห็นข้างนอกที่ปั่นจักรยานน้ำเลยเนาะ
อุ้ยลิ้นสีม่วงเอ้ยลิ้นสีฟ้าด้วยอะ จะได้ลองแลบลิ้นหน่อยสิครับ เออ
โอ้ลิ้นสีฟ้าเลย เป็นไงครับวันนี้
ฮะ
เป็นไงคะ
ดีมากเลย
เหรอดี
ใช่
อะไรดีคะ
เดี๋ยวเราจะถอดแมสให้นะ
โอเค
เย้
จ้ะ
บ๊ายบาย คือว่าที่เนี่ยนะอากาศดีคือจริงๆแล้วมากี่ทีอ่ะก็ดีเหมือนเดิมนะนิกว่า
จริงๆตอนนี้
เนาะ
เด็กยังไม่อยากกลับเลย
จริงๆอยากดูกระต่ายของจริง
ใช่
เนี่ย
เนี่ยยังคงยัง
ตอนนี้อ่ะ
อยากดูกระต่าย
เนี่ยเดี๋ยวลองดูป้าย ดูบัว เจเดนครับเจเดนให้อาหาร
ตัง ตังตังตัง
ให้อาหารกระต่ายเป็นยังไงบ้าง ดีไหมคะ
ดีครับ
ดีครับแล้วอยากมาอีกไหมคะ
อยากมาอีกครับ
โอเคค่ะโอ้ยพูดเพราะแบบนี้มาบ่อยๆเลยนะคะโอเค โอเคอ่ะถ่ายอ่ะส่อง ลงบ๊อบเออ
เห็นหน้าตัวเองไหมล่ะ
เห็นหน้าตัวเอง เขาไม่เห็น